2 3 4 5ประชาสัมพันธ์ไปถึง หลวงปู่ประหลัดพิทักษ์สมาหิโตนะครับมาตามด้วยนะครับเนี่ย แม่ชีแม่ขาวครูบาอาจารย์หลงออกนอกทางแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะถึงบ้านหาดแพงหรือเปล่านะครับเนี่ย <laughs> นะครับ โอ้ <laughs> นะครับนี่พาลัดเลาะไปตามป่านะครับ เด้อ กลับมาไม่รู้ว่าจะเหลือกี่รูปกี่องค์นะครับนี่ นะครับไม่รู้จะไปถึงอาสมวิเวกของ หลวงปู่ประหลัดพิทักษ์หรือเปล่านะครับเนี่ย ได้ลอยข้ามน้ำอยู่บ่เหรอ มีแม่น้ำไม่ข้ามอยู่บ่ ไม่โชคดีนะครับนี่ ว่ายน้ำไม่เป็นมีแต่จมอย่างเดียวนะครับ เว้ย บ้านนี้ก็เป็นเต้าไปถวายวัดเถอะเนาะนี่ฮะ
บ้านอันลูกสาวแม่เยี่ยมได้นี่
โอ้
ขายแล้วขายทำให้ขาย
โอ้
ทำให้แล้ว
โอ้สาธุ1 2 3 4 5เดินมาถึงเขตบ้าน หาดแพงแล้วนะครับได้กินเศรษฐีแล้วนะครับนี่ ได้กินเศรษฐีได้กินคนรวยแล้วนะครับนี่ แต่อยู่บริเวณนี้มีแต่เศษนะครับชียังไม่มีนะครับ มีแต่เท่าแก่สวนยางทั้งนั้นนะครับนี่ ป๊าด นะครับขายยางได้ปีละหลายร้อยล้านนะครับนี่ กีบนะครับ เอาเพิ่นมากรีดประจำเลยเนาะ อันนี้ให้ไผนี่หือนี่หือ ให้ยางผู้ใดเนาะนี่ อ๋อ อ๋อ นะครับ โยมบ้านหาดแพงนี่นะครับเป็นคนนำเสนอเองของใครของใครนะครับนี่ รวยไปแล้วนะครับเจ้าของสวนนะครับมาเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางวันมาไม่ได้นะครับมาเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ กรีดยางนะครับ บ่แม่นสิเกือบ10 20 ปีแล้วบ่คือนี่ฮะ ต้นยางนี่แม่ ปลูกเมื่อนี่แม่10 กว่าปีบ่ โอ้ต้นใหญ่ขนาดนี้สิโดนอยู่เด้ แต่สมัยนายกทักษิณจนว่าเราสิออกจากคุกมาหุ่นเตรียม นะครับโยมเขารู้จักทางลัดนะครับ ลมยุบจากทางลัดนะครับก็ได้ลัดเลาะมาแบบนี้นะครับนี่ ไปบ้านหาดแพงนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับญาติหลวงตานะครับมารับเองนะครับนี่ เด้อ เอาผู้ใดให้ขับรถเฮ้ พอเทียมบ่ นะครับพอเทียมนะครับเป็นโชเฟอร์มาส่งนะครับนี่ เสียดายนะครับน่าจะมาเดินด้วยกันนะครับ ทิ้งรถไว้เลยก็ได้นะครับ
ป้าไปพูดต่อไปฮะ
<laughs> บนเพิ่นสิไปถ่ายอยู่อื่นบ่กุฏิ อาสมของปู่เพิ่นเนาะ
แม่นคือไปถ่ายอยู่พุ่น
นะครับนี่
เพิ่นออกมาหาแล้วเพิ่นออกมาซองถนนซองแล้วซองเล่า
เป็นป่าธรรมชาตินะครับเหมาะเลยนะครับนี่ โอ้ยนึกถึงสมัยเป็นฆราวาสญาติโยมเลยนะครับนี่ ป่าแบบนี้นะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายสมัยเป็นฆราวาสนะครับนี่ เฮ็ดสิออกเลยเนาะย่ำนั่นเนาะ
โดยขนาดออกอยู่ได้ เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงก
เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกติ คันมองน้ำท่วมจะไม่เฮ็ดเมืองถ้ำเนาะ อยู่บ้านมีเฮ็ดเมืองถ้ำในมองน้ำท่วม อันนี้มันสิเป็นเฮ็ดจังไดนี่กันส่งนี่ นะครับป่าไม้หนานะครับป่าไม้ธรรมชาตินะครับนี่
ละโงก
เด้อ
ของเขาอยู่โจ้อันนี้
โอ้ มีแต่สวนงามๆเนาะ นะครับมีหน้านะครับมีแต่คนรวยๆนะครับบ้านหาดแพงนะครับ วันนี้ได้มาชม บ่อเงินบ่อทองของบ้านหาดแพงนะครับ
ไปลงม่องในเดือนนี้น้ำโค้งน้ำดงอันนี้ไปนั่งรักษาไปที่นี่บ่ได้นั่นเนาะ เออไปทางพุ่นไปก็บ่หลง
บ่หลงแต่เพิ่นมั่นใจคักย่างตรงไปเลยหุ่น <laughs> ผู้ใดบ่นำหน้า
อันผู้เยี่ยมมาบอกแล้ว
อ๋อ
ตรงไปเลย
บ่มีทางแยกไสติ
แยกนี่ทางนี่ก็แยกออกถนนใหญ่
นะครับลมไม้ชายคาเย็นสบายนะครับนี่ มีผู้ใดจักไรจักไรนี่ประมาณนี่แม่สวนยางนี่ฮะ
4-5 ไร่
ผู้ละ4-5 ไร่6 ไร่ติคือพร้อมใจกันปลูกดีคักแท้เนาะยางนี่ฮะ
8 ไร่ 10 ไร่นะ
ตอนนั้นยางเป็นราคาเด้เนาะ นะครับปู่แอดนี่ถ้าไม่บวชก็เป็นเจ้าของสวนยาง100 ล้านแล้วนะครับเนี่ย ได้เฮ็ดสวนยางอยู่บ่ครับ
นี่เด้
หลวงพ่อสุทธิศักดิ์นี่นะครับคนพื้นที่โดยตรงนะครับถ้าหลงทางประการใดก็โทษหลวงปู่นี่นะครับ เศรษฐีสวนยางนะครับนี่ พระก็พระบ้านหาดแพงนะครับโยมก็โยมบ้านหาดแพงนะครับ เข้าเขตบ้านหาดแพงจริงๆนะครับนี่ ต้นบักบกต้นบักม่ง อันนี้เขาเอิ้นโจทย์เลื่อนเพกขึ้นนี่ฮะ เพกบ่ นะครับไม่รู้โจทย์ไม่รู้เพกนะครับ เป็นไม่กวดแล้วนี่ มาสวนยางไผคือเฮ็ดดีแท้แม่
โอ้ มันบ่รู้ดินบ้านเฮาดินมันก็นอน เห็นทำความสะอาดห้องน้ำ โอ้ ว่ามีคือห้องน้ำเจริญเท่านั้น งาม
เดินทางไปตามป่านะครับ ต้นไม้มันจะเยอะนะครับ ลมเย็นทำให้จิตใจมันชุ่มชื้นนะครับนี่ ไม่เหมือนเดินไปตามถนนนะครับ แห้งแล้ง คนก็จะเหนื่อยไวนะครับ แต่พอเดินมากลางป่าแบบนี้จะได้ยินเสียงเจ๊าะแจ๊ะเจ๊าะแจ๊ะนะครับ ชื่นจิตชื่นใจ ได้รับโอโซนนะครับนี่ ออกซิเจนอากาศดีนะครับ ถ้ามาตอนกลางคืนยิ่งจะดีกว่านี้นะครับนี่
หลายคนอยู่
ว่าคันมากลางคืนนี่คือสิพ้อแต่เขาเจ้ามากรีดยางเนาะนี่เนาะ
ข้างนอกน่ะมันเจริญอยู่นะ
คนสิมากรีดยางยามดึกๆ เนาะ กรีดยางเตี้ย สวนละสองละสามนี่คนมากรีดยาง อ๋อ โอ้ย เฮ็ดแปนไปนี่บ่เป็นตาย้านแล้ว
ตามจริงนั่นเอาไว้อันนั้นหม่องบัดฝนตกฝนลงมันต้องลบได้อยู่ เออ ใส่โต๊ะกัน
นะครับ ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ก็เพิ่งเคยมาเส้นทางเส้นนี้นะครับ กับผมอาตมาภาพนะครับ
เอาไว้เวลาฉันแบบนี้ครับ
ไม่รู้ปีหน้าอาจจะได้มาอีกนะครับ เส้นนี้นะครับนี่
มีเวลาปฏิบัติ
เพราะว่าชอบแล้วนะครับ มันเย็นสบายนะครับ ไม่เหมือน <laughs> ไปที่อื่นนะครับ
มันคือเป็นไง
ที่มนต์ไปท่าเดียวกัน ถ้าน้อยมาแต่ว่าเจ้าให้เสนอแล้ว
โอ้ย มีแต่โต๊ะก็ได้ พัฒนาเอาโต๊ะขึ้นแล้วบัดนี้
มันคือไวกว่า
ไวเลยบ่ต้องไปรอ
กำลังปรึกษากันสถานที่จัดงานนะครับ ปฏิบัติธรรมวันที่ 3 กุมภานะครับ ไปถึงวันที่ 12 กุมภานะครับ งานปฏิบัติธรรม ที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ไม่รู้ประชาสัมพันธ์ถูกหรือเปล่า ถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ปกตินะครับ เสร็จจากงานพระบอนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ก็จะไปพักที่บ้านหาดแพง ออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโปรดโยมที่บ้านหาดแพงนะครับ อยู่นานนะครับ รวมแล้วก็ประมาณเกือบเดือนนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ อยากให้ญาติพี่น้องนะครับ ในถิ่นฐานบ้านเกิดได้มีโอกาสได้ทำบุญให้ทานนะครับ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ อุปถัมภ์ค้ำชูแม่ขาวแม่ชีนะครับ ก็เลย จัดงานปฏิบัติธรรมขึ้นนะครับ โยมเขาก็ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ โดยเฉพาะตอนเช้าๆนะครับทำวัดสวดมนต์เช้า นั่งสมาธินะครับ นั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตานะครับ แผ่เมตตาลืมตาขึ้นมานิยมมาถึงวัดแล้วนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ ถือตะกร้าภัตตาหารนะครับ มาถวายที่วัดนะครับ แต่เช้าๆนะครับ
นั่นแหละโจมกันมานึงมานี่
สว่างมานิยมมาถึงวัดแล้วนะครับ นั่งรอที่ศาลานะครับ บริเวณทำวัดสวดมนต์นะครับนี่ เป็นบ้านที่พิเศษนะครับ เป็นบ้านที่พิเศษ สมเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับญาติโยมใฝ่ใจในการทำบุญให้ทานนะครับ นี่นะครับที่เดินด้วยกันนี่นะครับ2 3 4 คน เป็นโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดนะครับ มาต้อนรับคณะธรรมยาตรานะครับกลัวจะหลงทางนะครับโยมเขาก็เลยมารับนะครับ รับไป สู่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ เด้อแต่ว่าเส้นทางนี้เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ
วันนี้พระโตเข้ากันหน่อยพระโต
กำลังปรึกษากันว่าจะจัดที่อยู่ที่ฉันยังไงนะครับให้สะดวกนะครับ
อย่ามาหา
โอ้ทิ้งหน้าไปคือดีเห็นนอนนี่น้อง
ยังให้ขน้อยบ่เข้าก็โทร
จังไปฟังเอาเองเด้อยามลงเฟซพุ่นละ
ยังขน้อยก็หลวงปู่แอกเห็นไหม
นี่เสียงในฟิล์มจริงๆนะครับนี่
เว้าอยู่ว่าพระโตเฮามันก็น้อย
โอ้ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับนี่ ไกล
ที่เขา
แสนไกลนะครับ 1 2 3 4 5กับผมพระมหาดิศักดิ์ อุปวัฒโนขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะธรรมยาตรา เดินมุ่งหน้า จากวัดคำไฮนะครับไปสู่วัดศรีสงคราม อ๋อวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับมันสีเหมือนกันก็เลยค่อนข้างจะหลงบ่อยนะครับ วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เริ่มต้นด้วยตอนเช้านะครับ ออกบิณฑบาตนะครับ จำวัดที่ วัดสามัคคีธรรมนะครับแล้วก็ตื่นเช้ามาทำวัดสวดมนต์ ออกรับบิณฑบาตที่บ้านไทยเจริญนะครับ ฉันภัตตาหารเช้าที่วัดสามัคคีธรรม เสร็จแล้วก็เดินธรรมยาตรานะครับมุ่งหน้ามาที่ วัดศรีสวัสดิ์บ้านคำไฮนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมงคลวรวัฒน์นะครับ เด้อ ฉันภัตตาหารเพลเสร็จนะครับพระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยหัวหน้าคณะธรรมยาตรานี่นะครับ ก็พา สวดมนต์นะครับ ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์บูชาพระรัตนตรัยถวายครูบาอาจารย์อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดดีดิเฮ้อนี่เฮ้อ เฮ้อ
อันนี้เพิ่นปลูกหยังปะเซย
โดมปลูกกัญชา โอ้ทำดีที่สุดนะครับนี่
เจ๊งแล้วค่ะ
เจ๊งแล้วเตียง เอา <laughs> นะครับธุรกิจไปไม่รอดนะครับ สงสัยรวยไปแล้วนะครับ รวยไปหมดแล้วนะครับ เด้อ สวดมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาจริยบูชานะครับ ก็เดินต่อมานี้นะครับนี่จาก บ้านคำไฮนะครับ ไปสู่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับมันสีเหมือนกันนะเวลาพูดมันจะหลงนะครับนี่ ปลากล้วยผู้ใดขึ้นนี่เหรอ ปลากล้วยปลาอ้อยผู้ใดเนาะ อ๋อ ปลูกทุกอย่างนะครับนี่ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะครับนี่ ได้อยู่เตียว มันหน้าแล้งเฉยๆนะครับถ้าหน้าฝนจะไม่เป็นแบบนี้นะครับเนี่ย
ตอนนี้ 30 เลย ลูกรวมมันให้ติดที่ไปเพื่อไปที่มาเก่าอีกนะฮะ60 70
นะครับ สังเกตดูเส้นทางบ้านหาดแพงนะครับจะปูด้วยหิน หมากขนุนนะครับนี่หินเม็ดขนุนนะครับ จะไม่ปูเหมือนหินอย่างอื่นนะครับนี่ นะครับหินก้อนใหญ่ๆนะครับ มันค่อยทนทานนะครับนี่ หรือว่าหินก้อนเล็กถูกน้ำพัดไปหมดแล้วนะครับ เด้อนะครับ ใกล้สิฮอดหรือว่าอาสมเพิ่นนอนนี่เฮือง เหลือจะกิโล นั่นนะครับ โยมบอกว่าเหลือนิดเดียวนะครับบ่แม่นมาซื้อนั่นบ่ตอนนั้นเฮือง ข้างมาซื้อนั่นบ่แม่นบ่นั่น นะครับ ปีที่ผ่านมานี่นะครับมาตรงนี้นะครับ ปลูกกัญชาไว้นะครับ หลวงปู่ประหลัดพิทักษ์สมาหิโตนะครับ โอ้2 3 4 5ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ หลวงปู่พระประหลัดพิทักษ์สมาหิโตนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบอนะครับนี่ เด้อวันนี้มาเยี่ยมอาสมของท่านนะครับวิเวกอาสมนะครับนี่ นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับนี่ เด้อสาธุสาธุนะครับนี่
นิมนต์ผมสิปิดรายการให้
จะปิดรายการให้เนาะ
เพราะว่าเที่ยวนี่ไปถ่ายอยู่ทางไงคนนี้
ผิดคาดแล้วครับพอมาทางลัดครับเนี่ย นี่นะครับคณะธรรมยาตรานะครับมุ่งหน้ามาเยี่ยมอาสมนะครับ ของหลวงปู่ประหลัดพิทักษ์สมาหิโตนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบอนะครับ ปีกวิเวกมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แต่ว่าหนทางค่อนข้างจะขรุขระสักนิดนะครับ นี่นะครับนี่โอ้ บรรยากาศนะครับ ผู้เฒ่านะครับ ตอนอยู่กับคณะมากๆก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับก็เลยขออนุญาตพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาอยู่กลางป่ากลางเขานะครับไม่มีเขานะครับมีแต่ป่านะครับ กลางทุ่งกลางนา สถานที่เงียบสงัดนะครับ เหมาะแก่การเจริญจิตตภาวนานะครับ เวลาลงเฟซเราเปิดแต่เพลงฝรั่งนะครับพูดฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับนี่ ยังมีห้องน้ำเหมือนทั้งพี่
จ้าห้องนี้ค่ะหน่อย
เอา ก็แบ่งกันคนละสายบานนี่
เข้าตรง
สิให้ไปทางไหนล่ะนี่เฮ้ย
เขานี่ก็ได้ค่ะหน่อย
อันนี้สายตรงบ่เนี่ย เอาให้ไปทางไหนล่ะนี่เฮ้ย เอาไปทางพี่หรอกเนาะ นะครับตัดสินใจยากเลยนะครับ โอ้ อันเถียงผู้ใดแม่ทั้งนานี่เฮ้ย นะครับ เถียงนาน้อยคอยนางนะครับนี่ <laughs> อันทางเขาผมมีสองทางเนาะ เด้อนะครับ วิเวกอาสมนะครับ หลวงปู่ท่านบอกว่าอยู่กับหมู่คณะนี่ไม่สะดวกสบายนะครับก็เลยปลีกมาอยู่เดียวๆนะครับ ไปบิณฑบาตก็ในบ้านหาดแพงนะครับ พักฉันอยู่ที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ช่วงเย็นค่อยกลับมาทำ กิจวัตรอยู่ที่นี่นะครับ แต่ไม่ใช่หลังนี้เด้อนะครับนี่ หลังนี้ของโยมนะครับเนี่ย โอ้ นะครับ นึกถึงสมัยเป็นฆราวาสเลยนะครับนอนอยู่ทุ่งนาแบบนี้หนึ่ง อันว่าสิไปทายคุ้ยอยู่หน้าฮะมันสิส้นบ่นอนเหรอ บ่เหลือตี <laughs>
บ่สนนะบ่ได้ไปไกลนะ
เนาะ สีแปลกๆไปสิว่า <laughs> แล้วแต่บุญไปบุญมั่นเด้อสิว่า <laughs> นะครับ นึกถึงญาติเก่านู่นนะครับนี่หากินอยู่นู่นนะครับเนี่ย เด้อนี่นะครับเนี่ย เอ๊ะ ครูบาอาจารย์มาแต่วัดไหนครับเนี่ย <laughs> ใช่ทีมเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้สาธุสาธุ มาทางไหนทำไมมาถึงก่อนครับเนี่ย 1 2 3 4 5นี่นะครับญาติโยมนะครับ ถ่ายวิดีโอตลอดเลยนะครับเนี่ย ป้า นี่นะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เจ้าของอาสมนะครับนี่กำลัง นั่งรถมาโน่นนะครับนี่ หลวงปู่พระประหลัดพิทักษ์สมาหิโตนะครับ นั่งรถไฟฟ้านะครับ ประจำ พาหนะประจำนะครับของผู้สูงวัยนะครับ เวลาไปบิณฑบาตก็อาศัยนี้นะครับนี่
ดูกัน
มันคือบ่มีเสียงให้รถอันนี้เหรอ รถนิ่มนะครับนี่ ไม่รู้ว่าลงยันต์อะไรไว้นะครับนี่
พระคือยืดเบิดคือทาง
พระคือยืดเบิดกูทางเลยเตีย โอ้ย ผมมาอยู่ทั้งพี่เหรอครับ ให้ไม่ออกอยู่พี่ซะ
ที่จริงไงพระมันอยู่ทางพี่นะ
เนาะ บ่ได้จัดไว้แต่ที่แรกเนาะ
จัดอยู่โพน